อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
เรื่องของความมั่นใจก็ก็ถือว่า มีมีความต่อเนื่องในในเรื่องของผลการแข่งขันมาแล้วก็ นักเตะทุกคน สภาพจิตใจแล้วก็ความเชื่อมั่นค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ เรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะทุกๆคนก็ถือว่าไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีคนติดโทษแบน
ครับก็อาจจะต้องมีรอเช็คความฟิตของทางลูคัสโทชาครับที่มีอาการบาดเจ็บจากแมตช์ที่ผ่านมาครับที่เล่นกับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ต้องรอลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายส่วน ผู้เล่นที่เหลือก็น่าจะพร้อมสำหรับการลงเล่นในการเจอกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของขวัญกำลังใจก็คือสองเกมที่ผ่านมาเราเราเราเก็บ clean sheet ได้แล้วก็สามารถเก็บแต้มไม่แพ้ใครในสามนัดที่ผ่านมาเราก็พยายามจะต่อยอดในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ตอนนี้นักเตะในในทีมก็คือมั่นใจแล้วก็ตอนนี้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันก็คือแบบความเป็นทีมเวิร์กตอนนี้ดีขึ้นมากเลยครับ